การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ Eco Industrial Town เป็นแนวทางการส่งเสริมพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางดังกล่าว ที่ถูกบรรจุอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านที่ 5 การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทุกภาคส่วนจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่เมือง ชนบท เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ มุ่งเน้นสู่ความเป็นเมืองที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ คือการพัฒนาพื้นที่ภาคอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจอุตสาหกรรม เหนี่ยวนำให้เศรษฐกิจชุมชนเติบโตไปด้วยกัน ภายใต้สภาวะแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมุ่งเน้นพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม กายภาพ และการบริหารจัดการในพื้นที่ให้เกิดความสมดุลในทุกมิติ ที่ต้องการให้เมืองหรือพื้นที่มีการดำเนินการที่เน้นผลเป็นรูปธรรม ตามคุณลักษณะการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ 5 มิติ 1. มิติกายภาพ มีทำเลที่ตั้งสอดคล้องกับผังเมือง และมีการใช้ประโยชน์พื้นที่กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม 2. มิติเศรษฐกิจ สร้างความคุ้มค่าในการผลิต และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของท้องถิ่น ผู้ประกอบกิจการและชุมชนอย่างมั่นคง 3. มิติสิ่งแวดล้อม มีการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี ลดและป้องกันมลพิษ มีการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างคุ้มค่า 4. มิติสังคม พัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงานและชุมชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น 5. มิติการบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการในพื้นที่อย่างเป็นระบบ โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และแบ่งระดับการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อวัดระดับการพัฒนาออกเป็น 5 ระดับ ระดับที่ 1 Engagement การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการวางแผน ปฏิบัติ ทบทวน และปรับปรุงการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการของการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เป็นไปตามบริบทของพื้นที่ ในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม เชิงท่องเที่ยว และเป็นไปตามวิถีของพื้นที่ ระดับที่ 2 Enhancement การส่งเสริม การส่งเสริมการดำเนินงานตามคุณลักษณะ การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เป็นไปตามเป้าหมายของการพัฒนา ซึ่งดำเนินการโดยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ระดับที่ 3 Resource Efficiency ประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ระดับที่ 4 Symbiosis การพึ่งพาอาศัย การสนับสนุนให้เกิดการใช้ประโยชน์ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนให้กับพื้นที่ ระดับที่ 5 Happiness เมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม ความพึงพอใจต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่ โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมในการยกระดับด้านกายภาพ เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตที่ดี แนวทางและขั้นตอนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยในการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศประกอบด้วย 4 ขั้นตอนหลัก 1. การคัดเลือกพื้นที่ และจะตั้งโครงสร้างการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยจัดทำเกณฑ์การคัดเลือกพื้นที่ จัดทำกระบวนการ Eco Forum เกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และเสริมสร้างการเป็น Ownership การจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระดับจังหวัด เพื่อร่วมคัดเลือกพื้นที่เป้าหมาย และจัดตั้งคณะทำงานของพื้นที่เป้าหมาย 2. การจัดทำแผนปฏิบัติการการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยการศึกษาและวิเคราะห์พื้นที่เป้าหมายนำไปเปรียบเทียบผลการศึกษากับเกณฑ์การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม และสร้างเครือข่ายเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ 3. การดำเนินการตามแผนและตรวจประเมินรับรองเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศรายปี เพื่อกำหนดค่าเป้าหมายตัวชี้วัด และระดับการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่กำหนด จากนั้นดำเนินการตามแผน โครงการให้บรรลุค่าเป้าหมาย และจัดทำข้อมูลเบสไลน์การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศตามข้อกำหนด และนำไปสู่การตรวจประเมินเพื่อรับรองการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ 4. การปรับปรุงและพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศอย่างต่อเนื่อง สู่การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมต้นแบบของพื้นที่ มีการประชาสัมพันธ์ สื่อสารในพื้นที่ พร้อมจัดทำระบบเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจชุมชน สู่ความยั่งยืนของพื้นที่ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ 1. สร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ 2. ชุมชนและอุตสาหกรรมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและมีความยั่งยืน 3. ลดมลพิษ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรและพลังงานในพื้นที่ 4. ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความภาคภูมิใจในเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม 5. ส่งเสริมและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรม ขยายโอกาสทางเศรษฐกิจชุมชน สำหรับปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของแต่ละพื้นที่ โดยหลักใหญ่จะมุ่งไปที่ความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคอุตสาหกรรม เครือข่ายชุมชน ซึ่งเป็นผู้ร่วมขับเคลื่อน พัฒนา และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของพื้นที่ โดยผ่านกลไกของการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ และการเผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ รวมถึงสร้างการรับรู้และความตระหนักร่วมในการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในพื้นที่ การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดระยองในปี 2564 ได้รับรองการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระดับที่ 4 ทั้ง 2 พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่เขตควบคุมมลพิษมาบตาพุดและพื้นที่ตำบลเชิงเนิน ตำบลบ้านแหลง และตำบลตะพง โดยทั้งสองพื้นที่มีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ 5 มิติ ได้แก่ มิติกายภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสังคม มิติสิ่งแวดล้อม และมิติบริหารจัดการ โดยผลสำเร็จจากการพัฒนามีดังนี้ มิติกายภาพ จังหวัดระยองได้มีโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 363 สาย ศูนย์ราชการระยอง นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด พร้อมทางลอดแยกเนินสำลี ลอดถนนสุขุมวิท เพื่อแก้ไขปัญหาจราจร และยังมีแผนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศระยะที่ 2 เชื่อม EEC อุตภเปา โดยถนนเส้นนี้จะผ่านเขตประกอบการอุตสาหกรรม IRPC ผ่านแหลมเจริญ สามารถเข้าไปเจดีย์กลางน้ำ ผ่านพื้นที่ป่าชายเลนตำบลเนินพระ ผ่านป่าชุมชนตำบลเนินพระ ผ่านหาดแสงจันทร์ที่มีเว้า 37 เว้าในทะเล โดยจะมีการสร้างแลนด์มาร์คเพื่อเสริมจุดเด่น เน้นให้เกิดการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และที่สำคัญต้องเชื่อมโยงระหว่างอุตสาหกรรมกับชุมชนให้ได้ เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ มิติเศรษฐกิจ มีการส่งเสริมสนับสนุนและสร้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยรอบ เช่น วิสาหกิจชุมชนเกาะกก วิสาหกิจชายหาดสุชาดา โครงการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรผ่านนวัตกรรมนาโนซิงค์ออกไซด์ทำให้เกษตรกรมีผลผลิตทางการเกษตรที่ดีขึ้น และนำไปสู่การเกิดรายได้ของชุมชนในพื้นที่ มิติสังคม การเสริมสร้างสุขภาพของชุมชน การให้บริการรถตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ ส่งเสริมการศึกษาสร้างบุคลากรทางการแพทย์ ส่งเสริมการเป็นชุมชนเชิงนิเวศ และโรงเรียนเชิงนิเวศ มิติสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมโรงงานอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม การจัดการสิ่งแวดล้อมโรงงานอุตสาหกรรม การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การพึ่งพาอาศัยของโรงงาน และการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน จากสวนโซล่าลอยน้ำ Floating Solar รวมถึงการสร้าง Protection Strip การรักษาและอนุรักษ์ป่าชายเลนให้มีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน มิติบริหารจัดการ เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาสู่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่ยั่งยืน ท้ายสุด สิ่งที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศให้ประสบความสำเร็จ หลักสำคัญคือการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคผู้ประกอบการ ภาคประชาชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้พื้นที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เกิดการหมุนเวียน ลงไปสู่เศรษฐกิจฐานราก สู่เป้าหมายเป็นเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม Eco Industrial Town